สวัสดี 14 กุมภาค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่แสมสารอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งนี้เราก็มาเที่ยวที่สุวรรณรักษ์โฮมสเตย์นะคะ ที่พักตกปลาหน้าห้องพักได้เลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆ ห้องสวยนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะ ทีวีตู้เย็นแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ที่สำคัญเตียงนุ่มค่ะทุกคน <laughs> ไม่ปวดหลังค่ะ เพราะว่าวัยนี้แล้วเนอะ เราก็ต้องหาที่ที่นอนที่มันแบบนอนแล้วสบายตัวค่ะ ดูห้องเขาน่ารักมากค่ะทุกคน ราคาก็เป็นกันเองนะคะ มองออกไปก็เห็นวิวทะเลด้วยนะคะทุกคน เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลย มาถึงแล้วก็มาตกปลาเลยนะคะทุกคน ได้มาแล้วตัวแรก สลิดหินตัวเติบๆ ตัวนี้ก็น่าจะ4 ขีดอยู่นะทุกคน 4-5 ขีดอยู่ ก็หนักอยู่นะ เกือบเอาขึ้นไม่ได้ตัวแรก ตัวที่สองก็มาค่ะ ตัวที่สองก็มาก็สรุปแล้วเนี่ยได้2ตัวนะคะ วันแรกค่ะ ตอนกลางวัน มาพักแค่คืนเดียวแหละ แล้วก็จะตกกลางวันกลางคืน ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของมื้อเย็นนะคะ มีอาหารทะเลด้วย มากัน4คนค่ะ มากับหลานชาย2คน แล้วก็แฟนนะคะ คนตกปลาตกหมึกเต็มเลยนะคะ วันเสาร์จะครึกครื้นมาก ลูกค้าเขาจะเยอะค่ะวันเสาร์ เนี่ยพี่เขาก็ได้ปลาหมึกกระดองมานะคะ ลืมบอกไปว่างานนี้นะคะ ถ้าใครตกหมึกได้หมึกกระดองนี่เขาจะมีแจกเสื้อแจกหมวกด้วยนะคะ อันนี้ก็เราก็ตกได้แค่ปลาค่ะทุกคน หมึกเราคงไม่ไหวปวดแขน อันนี้เขาต้มตอนเช้านะคะทุกคน ดูสิสะพานเขายาวมากแม่ แล้วก็ไม่มีเรือจอดเทียบข้างด้วย ที่สำคัญก็คือตกปลาได้แบบยาวๆไปเลยจ้ะ อันนี้คือผลงานสรุปนะคะ ก็ได้ปลาแบบนี้ แล้วก็ปลาเล็กเราก็ไม่ค่อยเอานะคะ ปล่อยๆกันนะคะส่วนใหญ่ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะคะ วิวสวยเวอร์ นี่ก็มีสะพานยาวมาก สะพานยาวนู่น ยาวมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็ไม่มีเรือจอดเทียบข้างค่ะ จะตกอะไรยังไงแค่ไหนก็ตกไปเลยค่ะปลา นอนตกตีลังกาตกก็ตกไปเลยค่ะ ตกได้ แบบที่ตกปลาเยอะมาก ค่ะ ก็สำหรับสายตกปลานะคะ สายชิลสายเที่ยวนะคะ เที่ยวธรรมชาตินะคะ ก็นี่เลยจ้า